สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วันนี้จะมาพามาดูนี่ เหมือนต้นข้าวใช่ไหม จริงๆแล้วมันคือต้นหน่อไม้น้ำนะครับ ก็ซื้อมาลองเพาะเล่นๆดูนะ ก็เขาบอกว่ามันต้องอยู่ในน้ำเหมือนข้าวเลย ก็ตระกูลเดียวกับข้าวนะ ตอนแรกก็ซื้อมาเป็นกล้าครับ สูงสักไม่ถึงศอก ตอนนี้ก็สูงมากแล้ว ก็กิน กินแบบคล้ายๆกินหน่อครับ ก็คือเอามาแล้วก็ก็จะแตกกอนะ ซึ่งผมก็มาลองปลูกดู ก็ติดง่ายมากๆเลยนะ ทำแค่นี้เองครับ ผมก็เอาดินใส่ในบ่อ เอ่อ ใส่ในยางรถยนต์ แล้วก็เอามาปักๆแบบนี้เลย แล้วก็ใส่น้ำ แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว เขาก็อยู่ของเขาได้นะ เราอาจจะเติมสารอาหารให้เขาบ้างครับ เป็นพวกน้ำมูลวัวอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ใส่ไปบ้างก็ได้ ก็ชอบปลูกอะไรที่มันแปลกๆบ้างเหมือนกันฮะ ส่วนตัวนี้ก็ ต้น ชิงเชา นี่ครับ ผมซื้อมาสองต้นนะ ก็ตอนนี้ก็สูงแล้วเห็นไหมครับ พันขึ้นไปเต็มเลย ก็เดี๋ยวจะเอาไปลอง ทำเป็นเจลลี่ดูนะครับ เขาบอกให้ปั่นกับน้ำอุ่นนะ แล้วก็ผมก็จะใส่หญ้าหวานเข้าไปนิดนึงล่ะ แล้วก็ไปแช่เย็น ก็จะได้เป็นเจลลี่ครับ สวัสดีครับ